ตัวเนาะพี่น้องเนาะ มาลำรถถัง ไล่ส่งรถเกราะกันกระสุน พร้อมสร้างซ่อม เข้าช่วยกองทัพ ประจำการระหว่างชายแดน กับกัมพูชา ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เนาะพี่น้องเนาะป้าเตอมีจริงอยู่บ่แบบนี้นะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเนาะ
เอาว่ะมาดามรถถังโผล่มาแล้ว คือเห็นข่าวนี้แล้วแบบ
ในฐานะในฐานะชัยเสรีเราก็เจ้าของก็เป็นสัญชาติไทยเป็นคนไทยทั้งหมดเราเราไม่มีต่างชาตินะคะในฐานะที่เป็นคนไทย เราก็มีหน้าที่เช่นเดียวกับทุกคนคือเราต้องรักษาเอกราชและก็ความมั่นคงของชาตินะคะ เราก็เลย สิ่งที่เราทำได้ขีดความสามารถของเราคือเราจะคิดค้นแล้วก็การทำยุทโธปกรณ์เพื่อการป้องกันประเทศสิ่งที่เราทำแล้วก็คือเราออกแบบข้อต่อสายพานซ่อมรถให้กับกองทัพใช่ไหมคะแล้วก็ออกแบบรถ เอ่อ First Win สี่คูณสี่ เมื่อปีที่แล้วก็ได้ เอ่อออกแบบแล้วก็สร้างรถสะเทินน้ำสะเทินบก แปดคูณแปด นะคะให้กับกองทัพเรือซึ่งขณะนี้ก็อยู่ รักษาชายแดนอยู่นะคะที่จังหวัดตราดนะคะใน เหตุการณ์ที่เขมรไม่มีใครอยากให้เกิดแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วพี่น้องประชาชนไทยเราทุกคนก็ต้องร่วมใจกันสามัคคีกันใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยใครทำอะไรได้ก็ทำเพื่อการป้องกันประเทศในฐานะของเอ่อชัยเสรีแล้วก็ครอบครัวกุลฮิรันนะคะเราก็สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราทำรถเกราะใช่ไหมคะการกระสุนการระเบิดเราก็ส่งไปช่วยที่ชายแดน นอกจากนี้แล้ว ในฐานะที่เราเป็นโรงงานซ่อมสร้างยานยนต์ทหาร เราก็ได้ส่งคณะช่างอะไหล่ ไปอยู่ชายแดนเพื่อรอซ่อมรถต่างๆให้กองทัพนะคะเช่น พวกรถฮัมวี่รถ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม หรือรถต่างๆนี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ชัยเสรีเราในฐานะคนไทยที่เราพอช่วยเหลือได้ส่วนรถ First Win นั้น ทางเราก็ได้ส่งไปช่วย นอกจากนั้น ทางเราก็มีการคิดค้นด้วย จิตอาสา
สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสปูสุกคนเด้อจ้าเด้อพี่น้องทักทายสบายดีเนาะพบพอกับสาวหนามอีกแล้วเนาะพี่น้องล่าสุดป้า เตอพี่น้องสาวหนามเองกับโบอยากเสือสายตาตัวเอง ว่านี่คือเรื่องจริง เรื่องจริงหรือว่าเป็นแค่ข่าวเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องก็คือล่าสุดมีมารามรถถังเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามารามหรือว่าชื่อจริงเพิ่นชื่อหยังสนามเองก็บ่ได้สืบสะถามเนาะพี่น้องเพิ่นได้นำรถถังพี่น้องห้าคันได้นำรถถังน่ะห้าคันพร้อมกับสั่งซ่อมสร้างซ่อมรถพี่น้องฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายและนำรถห้าคันนะพี่น้องประจำชายแดนระหว่างประเทศเขมรกับประเทศไทยเพิ่นแล้วเอารถถังนะมาซอยเรือทหารหรือว่าแม่ทัพเนาะพี่น้องเนาะที่อยู่ตามชายแดนพอข่าวนี้ออกมาพี่น้องสาวนามเองกะอู้บ่อยากเชื่อสายตาตัวเองแบบแบบอึ้งหั้นนะพี่น้องมันก็มีอยู่บ่เรื่องจริงแบบว่าเอารถมาให้ทหารใส่ฟรีๆโดยที่บ่จกเงินสักบาทเนาะพี่น้องเนาะงานนี้ถ้าคามีนได้เห็นแล้วถึงกับหัวหดเลยแหละบัดนี้พี่น้องเพราะคนไทยเพิ่นเอาจริงแล้วพี่น้องเพราะว่าแม่หรือว่ามาลามรถถังคันคนนี้นะพี่น้องเพิ่นก็เลยออกมาชี้แจงว่าเรื่องราวเป็นแนวไรจึงเอารถถังมาให้ทหารใส่ฟรีๆหั้นนะพี่น้องทั้งๆที่รถรถถังรถรถหาคันนะพี่น้องรถเกาะกันกระสุนพร้อมพี่น้องแล้วก็พร้อมสั่งสั่งมีหมากสั่งมากฝีมือส่งตัวมาให้มาดูแลรถเนาะพี่น้องเนาะว่าหม่องไรมันจุดใดที่มันบ่คักบ่แน่ก็สั่งซ่อมเพิ่นก็พร้อมที่จะซ่อมเนาะพี่น้องมีช่างที่ทันสมัยเก่งดอบด้านโอ้พี่น้องพอได้เห็นคลิปนี้แล้วสาวนามเองถึงกับแบบถึงกับอึ้งหั้นนะพี่น้องมันก็มีจริงอยู่บ่หั้นนะแบบคนไทยเพิ่นคือซอยเหลือกันอีหลีอะลอแท้เนาะพี่น้องแบบว่าทั้งๆที่การที่เฮาจะซอยเหลือนะพี่น้องลางคนก็ต้องมีการมีต้องต้องมีรายได้เพิ่นจังซอยแต่นี่เพิ่นซอยฟรีๆพี่น้องซอยฟรีๆเลยบ่เอาเงินแม้แต่สักบาทเดียวนี่คือคนไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือคนไทยสุดยอดอีหลีพี่น้องสนามเองยกโป้แล้วก็ชื่นชมอีหลีเนาะนี่คือประเทศไทยเฮ็ดให้เป็นแบบอย่างเนาะพี่น้องเฮ็ดให้เป็นแบบอย่างเฮ็ดให้หลายๆคนเห็นแล้วพากันอิจฉากันเป็นแถวเลยเนาะพี่น้องเนาะพอคนไทยเอาจริงแล้วเป็นจังไดล่ะบาดนี้พวกเขมรน่ะยังกล้าสิอยากสู้กับประเทศไทยอยู่บ่คนไทยเพิ่นเอาจริงแล้วได้พี่น้องเพิ่นพร้อมที่สิซอยเหลือกัน บ่แม่นเพิ่นสิคิดเอาเงินเอาคำพี่น้องเพิ่นซอยเหลือกันเต็มที่รวยน้ำจิตน้ำใจของเพิ่นอีหลีอันล้อเนาะพี่น้อง โอ้สาวน้ำเองเห็นแล้วก็ถือว่าสาวน้ำเองก็บ่เคยเห็นพี่น้อง บ่เคยเห็นจักเทื่อ ว่ารถสิ ว่ารถนะสิกันกระสุนก็ได้พี่น้องลงน้ำก็ได้ขึ้นบกก็ได้ สุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ สาวน้ำเองก็ถือว่าชื่นชมน้ำใจของมาดามรถถังเพิ่นเด้อเนาะเพิ่นก็มีน้ำใจที่ดีสวยงามสมกับที่เพิ่นน้ำใจดี เฮ็ดให้เพิ่นฮังเพิ่นมีเนาะพี่น้องเฮ็ดให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพราะว่าคนจิตใจดีนะ คนใจดีสักวันหนึ่งกับผลที่ตอบแทนก็ต้อง ได้รับผลตอบแทนที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวใดละบาดนี้พี่น้องพวงขมิ้นได้เห็นแล้วก็ถือว่า บ่กล้าออกมาอวดดีอีกแล้วบาดนี้พี่น้องบ่กล้าคิดที่อยากสู้กับประเทศไทย เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนา มีรอบด้านพี่น้องมีอาวุธครบไม้ครบมือ คนไทยพร้อมที่สิช่วยเหลือกันทุกๆสถานการณ์เนาะ คนที่เขามีจริงเขาจะบ่ออกมาอวดเด้อพี่น้องเด้อแต่ถึงเวลาเขาจะเอาออกมาใส่โหลด นี่คือเขาเอ่นว่าประเทศที่เขามีโคพัฒนาอีหลีอันล้อพี่น้องเพราะว่าสิเกิดสถานการณ์หยังขึ้นก็ตาม แปลว่ามีพร้อมมีอาวุธครบไม้ครบมือหั้นนะพี่น้อง สนามเองก็บ่เคยเห็นได้พี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อว่ารถถังมันเป็นแนวใดก็เคยเห็นตั้งแต่เห็นข้างแดกสนามเองก็กำลังเห็นข้างแดกนี่แหละพี่น้อง เนาะกำลังเห็นครั้งแรกที่มาดามรถถังเพิ่นก็ได้เอาออกมา ให้ทหารได้ใช้เวลาที่ยามมันจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะเวลาจำเป็นรถก็มีพร้อมใช้งานมีสั่งซ่อมมีสั่งประจำการ เวลาบ่ต้องห่วงว่าเวลาย่านรถติดบ่ได้ย่านหม้องหันเพหม้องนี้ผุ บ่ต้องห่วงเพราะว่าเพิ่นส่งช่างมากฝีมือ มาอยู่ติด หรือว่ามาซ่อมให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ งานนี้เฮ็ดให้ ไหลใจคนไทยไปทั้งประเทศเด้อพี่น้องเอ้ยมาดามรถถังเพิ่นเฮ็ดจริงเฮ็ดถึง คนไทยหลายๆคนก็พากันออกมาชื่นชม แล้วก็มายกย่อง ในความงามความดีของมาดามรถถัง ที่เพิ่นได้มอบรถถังให้ระหว่าง ชายแดนเอามาไว้ใส่ตามชายแดนกัมพูชา กับชายแดนไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งเป็นแบบอย่างเด้อพวกเขมร อย่าอวดดีอวดเก่งกับคนไทย ระวังสิเจอรถถังรถกันกระสุนเข้าไปแล้ว สิบ่เหลือแม้แต่ชื่อ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้สาวน้ำเองเห็นแล้วก็ถือว่า อดที่สิออกมาเว้าบ่ได้นะพี่น้องคนทำดีต้องได้รับความดีตอบแทน คนทำดีเฮาก็ต้องออกมาชื่นชมแล้วก็ออกมายกย่องเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าเฮ็ดความดีแล้วก็ สิบ่ได้ความดีเฮ็ดสิ่งใดสิ่งนั้นก็สิตอบแทนกลับไปคืนเบิด เนาะพี่น้อง คือสาวน้ำเองได้เห็นแล้วก็อู้พี่น้องเอ้ย นี่แหละคือประเทศไทยทุกๆคนเห็นแล้วต้องอิจฉา ต้องอิจฉาแน่นอนเนาะพี่น้องเพราะคนไทยเพิ่นฮักกันแพงกันอีหลี ผู้ใดเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นก็ซอยเหลืออีหลีอะลอเนาะพี่น้องนี่คือตามสนามเองได้เห็นคลิปครั้งนี้ก็ถือว่า เป็นคลิป ที่เฮ็ดให้คนชาวโลกได้เห็นแล้วก็พากันตะลึงเลยเนาะพี่น้อง แปลว่ามันก็มีจริงอยู่บ่ เรื่องจริงมันบ่แม่นในละครเนาะพี่น้องนี่มันคือชีวิตจริงเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้แม่นในละครในเรื่องจริงสนามเองก็ไปเบิ่งมาแล้วพี่น้องอีเรื่องจริงเพิ่นจนได้เอาออกข่าวแต่ละช่องเพิ่นก็เลยสัมภาษณ์ ว่าเป็นหยังจึงอยากซอยแน่นอนแน่นี่เพิ่นก็สัมภาษณ์เนาะพี่น้องก็ถือว่าแม่เพิ่นคนนี้เพิ่นก็จิตใจดีหลายจิตใจเมตตาอยากซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยากซอยประเทศชาติบ้านเมืองเพิ่นสิ่งใดที่เพิ่นพอซอยได้เพิ่นก็ซอยเนาะพี่น้องคือรถนะเพิ่นคิดค้นออกมาเองนะพี่น้องเพิ่นเป็นคนคิดค้นเองออกแบบเองนะ นี่ฝีมือของคนไทยล้วนๆเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็ต้อง ดีใจแทนคนไทยหลายที่มีคนจิตใจดีแล้วก็ซอยเหลือกันในช่วงที่มันลำบากแบบนี้เนาะ โอ้ขอชื่นชมแม่เพิ่นเด้อจังได๋ก็เฮ็ดดีก็ขอให้ได้ดีให้ได้แต่สิ่งดีๆเขาตอบแทนแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องก็โอเคเลยถ้าว่าสนามว่าผิดพลาดประการใดก็ต้อง กราบขอ